พ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮาอยากได้เมียไว้
อ้าว อายุซ้ำนี่สิมีเมียจังไหนลูกเอ้ย มีเมียก็พูดแล้ว บวชเรียนเขียนอ่านเกณฑ์ทหารแล้วพุ่นเขาจังสิเอาเมีย อันนี้หยังหัวทอบักแข้งอยากมีเมีย มีผู้สาวหรอบ่
ยังแล้ว
ยังแล้วสิไปเอาจังไหนสิไปเอาเมียจังไหนถ้าบ่มีผู้สาวบ่มีคนมักคนหัก
ไปเอาแบบพ่อใหญ่แล้ว
เฮ้ย ไปเอาแบบใดแบบพ่อใหญ่คือหู้ดีแท้
พ่อใหญ่ไปเอาอยู่ร้านอาหารนู่นแล้ว
ไม่ โอ้สิขึ้นคู่หรอบ่นี่
แม่น
โอ้ย หำท้อนี่ เขาสิบ่หัวล้อของบ่
เอามาหยังเนาะบัดนี้
อ่าไม่ยัง
นี่ไอ้
เออ
นี่รถนี่อีไผอีใดนี่ เอาเจ้าอธิบายมันรู้อีใดนี่
รูปนี้ที่
เออ ผู้สาวเจ้าแม่นบ่
ผู้สาวจังไหน
ใช้ว่าเลิกครบแล้ว
เอไอ เอ ไอ เจ้าเบิ้งคักๆนี่
ที่ไทยคู่กันนั่นบ่
อันนี้พ่อใหญ่เจ้าเบิ่งดูนี่แม่น
ท้ายคู่
เอ ไอ อยู่บ่เอา
โอ้ย
คิดตัวนี่นะ
ซุมื้อนี่อีหลาเอ้ย มันเมืองบ่ออกดอก เอ ไอ มันเฮ็ดคือคือหยังนี่
เออ
เอ ไอ หาจังไดอันกางเกงในอยู่ในรถพุ่นก็แม่นนั่นอืมเป็นไง
โอ้ยกางเกงในกัน
กางเกงในกับ เอ ไอ เขาเฮ็ดได้หมดทุกมื้อนี่แม่นบ่
แม่นบ่ เอ ไอ บ่เกงในก็ได้
เอ ไอ เหรอเนาะ
บ่เคยเห็นแต่บ่เคยเห็นยนรูปอันนี้เห็นบ่เขาเห็นหุ้นเส้นหั่น
เออ
หุ้นเส้นกับมาลี่เห็นบ่นี่โซเชียลคือบ่บัดนี้
เออ อุ้ยบ่ทันสมัยเลยเจ้านี่
นี่ สิบอกให้อีหล่ะ
เออ
นางเทื่อมันปิดเสื้อบ่ได้ดอกรูปมันนี่จังซี่เนาะ
อืม
ซุมื้อนี่มันจัก เอ ไอ จักบ่ เอ ไอ
เจ้าไปเบิ่งนี่เบิ่งดูมันบ่คือนี่มัน
เออมันมันงามมัน
ข่อยก็สิมาสิมารอปานนี้
มันงามโพดผู้สาวก็ได้
อีนี่ก็บ่เคยเห็นนี่
เออ
แล้วอีนี้ได้งามบ่
เออ
เอองามนี่
ก็สิงามนี่
นั่น
อีนี่งาม
งามยามแลงอันนี้
เออ
อัน เอ ไอ แม่นบ่พ่อใหญ่
เอ ไอ
เออเอา เอ ไอ เด้อ
เออ
เขาเลยบอกว่านั่น
ยังมาแรงสองนะ
เออ
นี่ล่ะ ยินว่าอย่าไปเสือในสิ่งที่เห็นทุกเมื่อนี่
เออ
โอ้
นั่น
เออใจ
ฟังเราฟังหมู่ข่อยนี่
เออใจเย็น
เจ้าสองคนนี้เข้าข้างกันบ่นี่
เข้าข้างหยังเรากับเอ
เจ้าทางแล้วห่วย
ไอ คือกัน เนี่ยคือใจดีแท้อารมณ์ดี อยู่นำกันมาสามสิบกว่าปีแล้วแม่จงเลย
เออเป็นยังไงล่ะ
มื้อนี้ล่ะเราบ่จมบ่ด่าบ่ได้จมได้ด่ากันกับมื้อนี้ล่ะ
โอ
โอ้
บ่แม่นจิแปลกๆเด้อคัน
้
สีแปลกๆยังวะ
เคย จมบ่จม
เอาแสดงว่าที่ผ่านมานี่จมตลอด
ไม่จมคู่มื้อ
โอ้
มื้อใดบ่ได้จมนอนบ่หลับ
โอ้
กินบ่แซ่บ
แสดงว่าผิดปกติเด้นี่
มาเนี่ยเออ
จักปีเราก็ร้อนหายแล้วจมอยู่ค่ะ
ห้วยสามสิบปียังว่า
โอ้
จำได้อยู่เด้อเด้นี่
ยี่สามสิบปีหยังเขาก็ยี่สิบเก้าปีหนึ่งสร้างสิมาเว้าแท้
นั่น
เฮ้ยเฮ็ดอิหยังก็จำบ่ได้จักเทื่อบ่เจ้าหั่นบ่เคยจำอิหยังได้จักเทื่อ
เอาอืม
เป็นตาสั่งคือหยังนี่เด้เดี๋ยวนี้
โอ้แสดงว่าเราเว้าบ่ถือตัวสัตว์
บ่คือว่า แม่น
เฮ้ยบ่ทันได้ฮอดสามสิบอยู่พ่อใหญ่ชายเจ้าก็ได้โอ้ เราจมเราให้เจ้ามันแม่สามสิบปีแล้วบ่
โอ้ยบ่แม่นหรอกแม่จง
อืม
ข่อยฮอกก็ยี่สิบเก้าปีหนึ่งเด้าเว้าไปเด้าหลงหลงลืมลืมไปทั่วทีปทั่วแดนขึ้นไปตัดตัวทางอื่น
เออ นั่น
บ่ได้สนใจเฮาจักเม็ดได้เดี๋ยวนี้
โอ้บ่ทันได้ฮอดสามสิบก็ว่า
อืม
โอ้ยบ่ได้คิดไปทางอื่นจังไหนก็คิดนี่ล่ะนี่
สาม
มันสิได้ มันสิบ่ได้เถียงกันบ่มื้อนี่ฮะ มันสิดีกันบ่มื้อนี่
เมาบ่ถือก็ได้เถียงตัวเนาะ
เศร้าเศร้าเศร้าเอาหยุดเดี๋ยวนี้บ่อยากอายเพิ่นบ่พุ่นไอ้เตี้ยแม่จงพุ่น